สวัสดีค่ะ มาพบกับบทเรียนออนไลน์ กับคุณครู Punnapohn Wuttiwai ในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันในวันนี้ เราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหา โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร บรรจุขวดปริมาณเท่ากันได้ 14 ขวด น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้กี่ขวด สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนขวดที่ใช้สำหรับบรรจุน้ำซอสปรุงรส 1 ลิตรนั่นเองค่ะ และสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตรนำมาบรรจุขวดปริมาณเท่าๆกันได้ 14 ขวดค่ะ เราจะหาจำนวนขวดที่ใช้สำหรับบรรจุน้ำซอสปรุงรส 1 ลิตรได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด เรามาลองดูกันเลยนะคะ เราก็จะนำขวดทั้งหมดมาหารด้วยปริมาณน้ำซอสปรุงรสที่ใช้บรรจุขวดค่ะ ก็จะได้ว่า 14 หาร 7 เท่ากับ 2 ขวดนั่นเองค่ะ แล้วทำไมเราจึงต้องใช้การหาร ก็เพราะว่า น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร แบ่งเท่าๆกันได้ 14 ขวด ต้องการหาน้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุกี่ขวด นั่นก็คือ 14 ขวดต้องแบ่งเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ ก็จะได้กลุ่มละ 2 ขวดค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำก็คือ บรรจุน้ำซอสปริมาณเท่ากัน 14 ขวด ได้น้ำซอสปรุงรส 7 ลิตร น้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้ ก็นำ 14 หาร 7 ก็จะได้เท่ากับ 2 ขวดนั่นเองค่ะ ดังนั้นน้ำซอสปรุงรส 1 ลิตร บรรจุขวดได้ 2 ขวด คำตอบข้อนี้ก็คือ 2 ขวดนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงิน 400 บาท เนื้อไก่ 1 กิโลกรัม ราคาเท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนเงินที่ติ๋มต้องจ่ายเมื่อซื้อเนื้อไก่สด 1 กิโลกรัม และสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ ติ๋มซื้อเนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม จ่ายเงินไป 400 บาทค่ะ จะหาจำนวนเงินที่ติ๋มต้องจ่ายเมื่อซื้อเนื้อไก่ 1 กิโลกรัมได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด เราก็จะนำจำนวนเงินที่ซื้อเนื้อไก่มาหารกับจำนวนเนื้อไก่ที่ซื้อนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ 400 หาร 5 เท่ากับ 80 บาทค่ะ แล้วทำไมจึงต้องใช้วิธีการหาร ก็เพราะว่าเงิน 400 บาทสามารถซื้อเนื้อไก่ได้ 5 กิโลกรัม ต้องการหาเนื้อไก่ 1 กิโลกรัมราคาเท่าใด ก็คือ 400 บาทแบ่งเป็น 5 กิโลกรัม กลุ่มละเท่าๆกัน ก็จะได้กิโลกรัมละ 80 บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำก็คือ ติ๋มจ่ายเงินซื้อเนื้อไก่สด 400 บาท ได้เนื้อไก่สด 5 กิโลกรัม เนื้อไก่สด 1 กิโลกรัมราคา ก็นำ 400 หาร 5 ก็จะได้เท่ากับ 80 บาทนั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ ดังนั้นเนื้อไก่สด 1 กิโลกรัมราคา 80 บาท ให้นักเรียนมาเขียนตอบ อย่าลืมเขียนเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า วันดีซื้อสมุด 9 เล่ม ราคาเล่มละ 25 บาท วันดีต้องจ่ายเงินเท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนเงินที่วันดีต้องจ่ายเมื่อซื้อสมุด 9 เล่ม สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ สมุด 1 เล่ม ราคา 25 บาท จะหาจำนวนเงินที่วันดีต้องจ่ายได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด เราก็จะนำจำนวนสมุดที่ซื้อคูณกับราคาสมุด 1 เล่มนั่นเองค่ะ ก็จะได้ 9 คูณกับ 25 เท่ากับ 225 บาทค่ะ แล้วทำไมจึงต้องใช้การคูณ ก็เพราะจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นครั้งละ 25 บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ สมุดราคาเล่มละ 25 บาท วันดีซื้อสมุด 9 เล่ม วันดีต้องจ่ายเงิน 9 คูณ 25 เท่ากับ 225 บาท ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ วันดีต้องจ่ายเงิน 225 บาทนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคมของทุกปีเดียวกัน ดวงใจออมเงินทุกวัน วันละ 60 บาท ดวงใจออมเงินทั้งหมดเท่าใด สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 สิงหาคม เราจะต้องมาดูก่อนว่าแต่ละเดือนมีทั้งหมดกี่วัน เดือนมิถุนามี 30 วัน เดือนกรกฎาคมมี 31 วัน เดือนสิงหาคมมี 31 วัน ดังนั้นเราก็จะต้องนำจำนวนวันเหล่านี้มาบวกกันก่อน ก็จะได้เป็น 30 บวก 31 บวก 31 ก็จะเท่ากับ 92 วันนั่นเองค่ะ พอเรารู้แล้วว่า 3 เดือนนี้บวกกันได้ 92 วัน เราก็สามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือ ดวงใจออมเงินวันละ 60 บาท ดวงใจออมเงินตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 31 สิงหาคมเท่ากับ 92 คูณ 60 เท่ากับ 5,520 บาท ดังนั้นดวงใจออมเงินได้ทั้งหมด 5,520 บาท คำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับ 5,520 บาทนั่นเองค่ะ ข้อที่เหลือคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นการบ้านวันนี้อย่าลืมทำนะคะ หน้าที่ 5 ถึงหน้าที่ 8 ค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ